Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราจะมาเล่นลิงนะครับ หรือว่าเจ้า WuKong นะ ซึ่ง patch ใหม่เนี่ยผมยังไม่ได้หยิบเลยนะ ในส่วนของตัวลิงนะครับ patch นี้ก็มีพุ่มเยอะนะครับ ผมว่าเล่น WuKong เนี่ยน่าจะ work นะ แต่ว่า patch นี้เนี่ยหินค่อนข้างที่จะคือใหญ่นะ อาจจะต้องแบบเลือกหินในการ skill ข้ามนะครับ มันจะมีแบบบางก้อนหินนะครับที่เราไม่สามารถใช้ skill 2ข้ามได้แล้วนะ หลังจากที่ patch ก่อนๆเนี่ยอาจจะข้ามได้นะครับ แต่ patch นี้อาจจะข้ามไม่ได้นะ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเราจะฟาร์มไปจบล่างนะครับ ซึ่งเลนล่างเนี่ยเป็นเลนของเวเลสนะ เกมนี้เราเจอเป็น remodel โจ๊กเกอร์ใหม่ด้วยนะครับ เป็นสจวตนะ โอเค ตรงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ เดี๋ยว item เนี่ยผมจะขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไร ถุงมือคินะครับ ประมาณสัก 3 ชิ้น 4 ชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการออก item สูตรนะ เพื่อที่จะเอามาเพิ่มในส่วนของอัตราคินะครับ จะทำให้ลิงเนี่ยคิเยอะขึ้นนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ เราจะไม่ออกเป็นดาบคิไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ ซึ่งตัวลิงเนี่ยเป็นตัวที่ต้องพึ่งของนะครับ ต้องการของแล้วก็ต้องการดวงในการคินะครับ เพื่อที่จะเอามา burst damage ฝั่งข้ามนะ เกมนี้เราผมว่าอาจจะแอบแพ้พวกสจวตอยู่นะ เพราะว่าสจวตมันมี skill กัน damage นะครับ ตรงกลางมีเวเลสนะ ลองครับ ลองทุบดูนะ อันนี้ไม่ได้นะครับ ดีนะครับ ลอเรียวยังไม่4นะ ถ้าเกิดว่าลอเรียวเวล4เนี่ย เลือดเราจะอาจจะไปเยอะกว่านี้นะ ต้องรอเล่น fight มังกรนะครับ ตอนนี้ ulti เรา cooldown อยู่นะ เข้าไปโซนไม่ได้ดิ เพื่อนไม่เล่นให้ก่อนนะ เดี๋ยวผมรอทุบอยู่นะ มีจานมานะครับ โอเค ได้2ตัว ยังไงเพื่อน สวยครับตรงนี้ หมดตี้สวยจัด ก็ถ้าลิงได้คิวในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีของฝั่งตรงข้ามนะครับ แถม teamfight เรายังได้เปรียบด้วยนะ ตรงนี้มีเวเลสมาเติมนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาวน timing ก่อนนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทางด้านมังกรนะ โดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะครับ เพื่อที่จะเอามาวิ่งไล่แก๊งหรือว่าวิ่งไล่ฆ่านะ อันนี้ก็ จะทำให้เราเติมไฟได้ดีขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มหาตังค์ไปก่อนนะ เฮ้ย ถือว่าคิรัวๆอยู่นะเกมนี้ เดี๋ยวเราแวะมาเอา object นะครับ เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบนะ ตรงกลางเหมือนจะมีการ fight นะ ผมมาอยู่นะ โอเค ได้ kill มาแล้ว3 kill นะครับ ในช่วงต้นเกมนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดนะครับ ลิงตัวนี้ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ย พอเราได้เป็นถุงมือ4ชิ้นแล้วนะครับ เราจะขึ้นเป็น ดาบคิไปเลยนะ โอ้โห โอเคยังได้อยู่ เฮ้ย โอเคเพื่อนลงนะครับ ตรงนี้คิดว่ามันข้ามได้ไง ปกติมันข้ามได้นะครับ คือตรงนี้นะ เหมือนว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ลิงเนี่ยไม่สามารถข้ามได้แล้วนะ แล้วก็มีขื่อตรง คลิปเล็กตรงข้างป้อมกลางนะครับ โหซิลมาอีก อันนี้ต้องยอมเขาไปก่อนนะ ในช่วงต้นเกมนะครับ เดี๋ยวรอเราได้ประมาณไอเทมสัก3ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยซิล ตอนนี้เดี๋ยวผมทำการดักนะครับ ซิลตรงกลางนะ ไม่ได้นะครับ ต้องรอเคลียร์กลางก่อน รีบหาตังค์แล้วก็ รีบได้ไอเทมนะครับ เพื่อที่จะ burst ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะ ตอนนี้คิเราอยู่ที่ประมาณ 700 นะ เฮ้ย 1,500 นะครับ ตอนนี้ 1,500 ก็ถือว่าแรงแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคีสัก2ทีเนี่ย carry ก็น่าจะล่วงได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นสจวตเนี่ย เราอาจจะต้องรอเขากด2ไปก่อนนะ ด้วยความที่ตัวเขามีกัน damage ไง เดี๋ยวตรงนี้เราวิ่งมาเคลียร์ wave กลางให้เพื่อนนะครับ เขาไม่ตีนะ อย่างนี้เราก็เคลียร์ เดี๋ยวขึ้นไปเติมบนดีกว่านะ มาแล้วครับ ตอนนี้เราได้เป็น ดาบคิแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนเล่นไปแล้วดิ เดี๋ยวตรงนี้เรา เปิดมังกรรอเพื่อนนะ เพราะว่าข้างบนไม่น่ามีไฟแล้วนะ ยังมี fight ต่อนะ ตรงนี้เราเติมได้ครับ มาอยู่เพื่อน โอเค last shot ตึงๆ ถือว่าเข้ามาเก็บงานได้ดีนะครับช็อตนี้นะ เดี๋ยวเราต้องรับ wave กลางอีกนะ เพราะว่าเหมือนว่า mage เนี่ยเขาจะไม่เคลียร์ wave นะครับ ตรงนี้เราก็เคลียร์ไปนะ เนี่ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งขื่อนะครับ ที่เราข้ามไม่ได้นะ คือขื่อตรงนี้นะครับ โอเค พยายาม track wave เรื่อยๆนะ ผมจะพยายามหาตังค์แล้วก็ เพื่อที่จะเอาของนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาเติมเพื่อนนะ มาแล้วครับ ทุบ2โอเค โอ้โห ไม่ทุบซิล โอเค เพื่อนเก็บงานนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าได้ assist นะครับ ตอนนี้เราฟาร์มหาทางด้านสลิปสติงก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาอัตราคินะ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เพื่อนเหมือนจะเปิด dark นะครับ แต่ว่าไม่น่าดีนะ เพราะว่ามีทางด้านลอเรียวเนี่ยเขามา control อยู่นะครับ โอเค ตรงนี้เราฟาร์มเรื่อยๆครับ หาตังค์นะ กลับมาวน timing ดีกว่านะ เพราะว่าตัวเราเนี่ย ถึงจะไม่ได้ออกเป็น Soul Reaver ชิ้นเต็มนะครับ แต่เราก็ต้องฟาร์มจาก creep ป่านะ หาตังค์เก็บ stack เรื่อยๆนะครับ แล้วเวเลสตรงนี้ ผมไม่มี ulti อะดิ ลองดูนะครับ โห คีแรงอยู่นะ ใจเย็นนะครับ รอ skill นะ ยังไงเวเลส ขอลองหน่อย โอเค สวยครับ เก็บเวเลสมาได้นะครับ ตรงนี้คิดว่าจะฆ่าไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวตรงนี้เราไปรีก่อนนะ ตอนนี้เราได้เป็นสลิปสติงแล้วนะครับ ก็อัตราคีเราก็จะเยอะขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะคีฝั่งตรงข้ามเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะ damage เราก็จะเพิ่มนะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับ เพื่อที่จะเอามาไว้ทุบพวกเวเลสนะครับ หรือว่าพวกอาได้ทุบ fighter นะ เกมนี้ ตรงนี้ก็เก็บ object นะครับ ให้เพื่อนนะ แต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะมานะครับ ซึ่งลอเรียวเนี่ยเป็นตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าเราแบบพลาดทุบจังหวะที่เขาสไลด์เนี่ย อาจจะ burst เขาไม่ได้นะ เขาอาจจะสวนเราตายได้นะครับ เหมือนว่าเพื่อนจะเล่นนะ มาอยู่เพื่อน โอเค ออกมาก่อนนะครับ ค่อยๆเล่นนะ โห เพื่อนเอาหมดเลย โอเค ตรงนี้เราเก็บ object นะครับ คิตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 1,900 นะ 1,900 ก็ถือว่าโคตรแรงนะครับตอนนี้ 2,000 นะ 2,500 ดิ แอบแรงอยู่นะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเรายังไม่มีโอกาสได้ทุบ carry เลยนะ ด้วยความที่เขาน่าจะยืน safe นะครับ เดี๋ยวต้องรอทุบ carry หรือว่าทุบ mage ดูนะครับ damage จะแรงหรือเปล่านะ ก็สจวตก็ค่อนข้างจะจับตัวยากนะครับ ยังไงเบจาน เข้าไม่ได้นะเพื่อน ตรงนี้ต้องรอให้เพื่อนเล่นก่อนนะ รอช่วยนะ โอ้โห เหมือนเขาจะกดล้างนะครับเมื่อกี้ ต้องออกก่อนนะ คือกดทุบไม่ได้นะ ulti ไปแล้วนะครับ แต่ว่า เหมือนจะมีการล้างนะ เดี๋ยวตรงนี้เรากลับมาวน timing เอาเลือดก่อนนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราเอามาเป็น ห้อยดูดเลือดมาด้วยนะครับ ก็เลยแทบจะไม่ต้องออกเป็น item ดูดเลือดนะ แล้วเราได้เป็นโอมิอาร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปออกเป็นโซลิเวอร์ชิ้นเต็มนะครับ ตอนนี้ก็ damage เราค่อนข้างที่จะแรงนะ สามารถที่จะทุบพวก fighter ได้นะ คือเวเลสกับทางด้าน อาต้าเหรอ ลงฝั่งตรงข้ามอะ น่าจะทุบง่ายขึ้นนะครับ แต่จริงๆตัวเราไม่ใช่ตัวไปทุบ fighter นะครับ ยิ่งถ้า late game เนี่ยต้องโฟกัสพวก carry เป็นพิเศษนะ ตรงนี้ก็พยายามกดดันนะครับ รอเล่นนะ โห ทุบ5นะเมื่อกี้ จะตายหมดเลยเพื่อน ยังไง โอเค ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ เมื่อกี้คือเข้าสวยมากนะ แต่ว่า เพื่อนเติม damage ไม่ทันนะ ทุบ5เลยนะเมื่อกี้ เสียดายนะครับ ถ้าเกิด ฝั่งตรงข้ามตายสัก 2-3 ตัวเนี่ย น่าจะปิดเกมได้นะ ยังไงซิล โอ้โห หายไปเลย โดนเอลสูกับทางด้านตูเลนนะครับ ตอนนี้ damage คีเราก็ผมว่าน่าจะมี 3,000 อะ ดูทรงแล้วอะ เดี๋ยวเราชิ้นสุดท้ายเนี่ย ผมจะขึ้นเป็น ทางด้านก่อเกิดนะครับ เพื่อที่จะเอามา save ชีวิตนิดนึงนะ 3,000 นะครับ ตอนนี้คีเราอยู่ที่ 3,000 นะ ถือว่าแรงนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ทุบแบบ carry จังๆนะครับ คือ carry เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยืน safe นะ โอ้โห ไม่ถึงอะดิ ผมพยายามกดดันนะ ขอทุบหน่อย โอ้โห ไม่ตาย ไม่ดีแล้วอย่างนี้ โอเค โอ้โห ไม่รอดเหมือนเดิม ไปเลยเพื่อน น่าจะไปหาสจวตนะครับ ไปแล้ว อ้าว แล้วอยู่นี่ด้วยเรียบร้อยครับ รอเลี้ยวต่อเลยเพื่อน ทีเดียว โอ้โห กดตีไม่ออก เรียบร้อย อย่างนี้มาทีละตัวอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับ รอเล่นอยู่นะ โห ขัดจังเลยเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ เรียบร้อยครับ อาต้านะ ฝั่งตรงข้ามตาย4ตัวนะครับ อย่างนี้น่าจะจบบ้านได้นะ เดี๋ยวเรามาทำเวฟกลางนะครับ แล้วเราได้เป็นเกาะเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 13 นาทีนะ ตรงนี้จบได้นะเพื่อน เอาจริงมาจบก็ได้นะ เหลือซิลตัวเดียวนะครับ ต้องใส่ละ โจ๊กเกอร์เกิด ขอทุบหน่อย โห โดนแปะ โอเค มีเกิดนะ เรียบร้อยครับ GG นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในการเล่นลิงนะ ซึ่งอาจจะไม่ช่ำเท่าไหร่นะครับ ผม เล่นไม่ค่อยช่ำนะ ลิง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Can't turn back now. We know that there's no room for doubt. We can't turn back now. I see danger in your eyes.